รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ เป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ คุณผู้ชมคะ ไข่เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆเลย แต่เด็กหลายคนกลับมีอาการแพ้ ซึ่งจริงๆแล้ว เด็กจะแพ้เฉพาะไข่ขาวนะคะ เพราะฉะนั้นการให้อาหารเสริมในช่วงหลัง 6 เดือนแรกก็ควรที่จะเริ่มกับไข่แดงก่อนค่ะ ส่วนอาหารอื่นๆที่จะมาทดแทนโปรตีนจากไข่ได้ก็คือเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมูไก่ปลาและก็นมนั่นเองค่ะ ช่วงเมนูน่าหม่ำของเราเช้านี้นะคะ ก็จะมีไม่ใช่เมนูไข่แล้วก็ไม่ใช่เมนูเนื้อสัตว์ด้วย แต่รับรองค่ะว่าเป็นเมนูที่มัดใจลูกน้อยให้อยู่หมัดได้เหมือนกัน จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงเมนูน่าหม่ำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูน่าหม่ำของเราวันนี้นะคะ วันนี้ซินดี้มาคนเดียว แต่รับรองว่าเมนูนี้จะต้องถูกใจเจ้าตัวน้อยของคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราเราจะคุ้นเคยกับข้าวเหนียวมูนเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนผสมที่อยู่ในขนมไทยหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวมะม่วง แต่เด็กๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะซินดี้มีเมนูน่าหม่ำที่เป็นอาหารทานเล่น ที่มีพระเอกเป็นข้าวเหนียวมูนและแอปเปิลเขียวฟังดูไม่ค่อยเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำอย่างไรนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าข้าวเหนียวมูนกับแฟลมเบ้แอปเปิลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าส่วนผสมนั้นมีอะไรบ้าง แน่นอนค่ะ พระเอกของเราก็คือข้าวเหนียวมูนนะคะ วันนี้ก็มี 3 สีมา สาหร่ายแผ่น น้ำตาลทรายแดง แอปเปิลเขียวกับน้ำเปล่าค่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะทำตั้งไฟ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอามา เคี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงนี่ค่ะ เมนูนี้จะออกหวานนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหวานให้กับชีวิตละกัน <laughs> น้ำตาลทรายแดงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำแอปเปิลเขียวที่เราหั่นเป็นสไลซ์บางๆแบบนี้เติมลงไปเหมือนกัน แล้วก็นำมาเคี่ยว ก็จะได้กลิ่นของแอปเปิลนะคะ แล้วก็น้ำตาลที่เริ่มละลาย หอมมากค่ะ คือวันนี้เราจะทำข้าวเหนียวมูนแต่เราจะปั้นเป็นข้าวปั้นโดยใช้สาหร่าย รสชาติจะเป็นยังไงนะคะซินดี้ว่า รับรองต้องไม่ธรรมดาค่ะ พอหั่นออกมาแล้วสีของข้าวเหนียวมูนที่เราใส่ไป3สีมันก็จะ ม้วนออกมาได้สวยงาม เอาละค่ะถ้าแฟลมเบ้ของเราได้ที่แล้วก็ ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้นะคะ ส่วนข้าวปั้นข้าวเหนียวมูนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดวางบนจานเลยค่ะโอ้ยข้าวเหนียวมูนไล่เฉดสีสวยจังเลยค่ะเด็กๆเห็นแล้วต้องน่าชอบมากๆโอเค ทีนี้เนี่ยเราก็จะ นำฟลัมเบ้แอปเปิลเขียวที่เราเคี่ยวแล้วตอนนี้ก็ข้นเข้มข้นนะคะก็ มาวาง ข้าวเหนียวมูนกับฟลัมเบ้แอปเปิลค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะชิมแล้วก็วิธีทานนะคะก็คือนำซอสฟลัมเบ้ ราดลงไปบนข้าวปั้นนะคะ อร่อยเข้มข้นแน่นอนรับรองว่าต้องถูกใจเด็กๆแน่นอนเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspirations ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดไปพบกับคุณหมออ้อมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่พบได้ในแอปเปิลเขียวค่ะ
ช่วงสาระจานโปรด สนับสนุนโดย Nutroprex Oligo Plus
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูที่คุณซินดี้เพิ่งนำเสนอไปน่าทานมากๆเลยนะคะหมออ้อมเชื่อว่าเมนูนี้เด็กๆต้องชอบมากๆแน่ๆเลยมีประโยชน์มีคุณค่าสีสันสวยงามค่ะและผลไม้ในเมนูนี้นะคะทุกคนคุ้นเคยนั่นก็คือแอปเปิลเขียวนั่นเองเราไปดูคุณค่าสารอาหารกันค่ะ แอปเปิลนะคะเป็นผลไม้ที่คนนิยมทานกันมากค่ะเนื่องจากได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะมีทั้งสีแดงและสีเขียวค่ะและที่สำคัญแอปเปิลมีเสน่ห์มากค่ะสำหรับหมอทั้งรูปรสกลิ่นและสีนะคะสีสันที่สวยงามรสชาติที่อร่อยและแถมมีกลิ่นที่หอมหวานค่ะสารอาหารในแอปเปิลนะคะมีคุณประโยชน์มากมายค่ะเนื่องจากแอปเปิลเขียวมีน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลแดงนะคะก็จะกินได้ในปริมาณที่พอสมควรไม่ได้อ้วนมากนะคะเพราะว่าในตัวผลไม้ก็จะมีน้ำตาลเช่นกันนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเส้นใย เบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์นะคะ แล้วก็สารสำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นวิตามินมากมายค่ะ ค่ะสำหรับการเลือกแอปเปิลนะคะ ก็เลือกแบบที่สดที่สุดเท่าที่พึงจะหาได้ค่ะ เพราะว่าแอปเปิลเป็นผลไม้แดนไกลค่ะ ส่วนมากก็จะดูจากสติกเกอร์นะคะ หรือ label ที่ติดอยู่กับแอปเปิลค่ะ ก็จะมีเป็นออร์แกนิกนะคะ การปลูกแบบธรรมชาติ การปลูกแบบปลอดสารพิษก็มีเช่นเดียวกันนะคะหมออ้อมขอเสริมนะคะสำหรับใครที่ต้องเก็บแอปเปิลสดในปริมาณที่มากเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้แอปเปิลแห้งอยู่นะคะ ไม่มีน้ำเกาะแล้วเก็บใส่ถุงกระดาษนะคะ เอาแช่ในตู้เย็นก็จะช่วยยืดระยะเวลาการเก็บแอปเปิลได้ หรือถ้าไม่ได้จริงๆนำไปแปรรูปเลยค่ะ แยมแอปเปิลก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
เด็กๆที่ไม่ชอบทานผักมักเจ็บป่วยได้ง่าย คุณแม่สามารถเสริมด้วยอาหารที่มีโอลิโก ซึ่งเป็นใยอาหารธรรมชาติช่วยเรื่องการขับถ่าย เท่านี้ลูกน้อยก็จะมีสุขภาพดี พร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวแล้วครับ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร เชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนคงอยากให้ลูกน้อยรู้จักแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือเด็กวัยเดียวกัน แต่ถ้าลูกเป็นเด็กหวงของจะส่งผลต่อพฤติกรรมในอนาคตอย่างไร และคุณแม่จะมีวิธีรับมือแบบไหน ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยวันนี้มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
จะมีวิธีฝึกลูกให้รู้จักแบ่งปันไม่หวงของได้อย่างไรบ้างคะ
เด็กหวงของนะครับก็อาจจะเป็นพัฒนาการปกติตามวัยหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของบุคลิกลักษณะส่วนบุคคลของเด็กแต่ละคนครับโดยเฉพาะในเด็กเล็กๆที่อายุน้อยกว่า3ปีนะครับเด็กในกลุ่มนี้นั้นยังไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นรวมทั้งเรื่องของการแบ่งปันแต่ถ้าหากว่าเขาเติบโตขึ้นพัฒนาการทางด้านอารมณ์และสังคมดีขึ้นเขาก็จะสามารถแบ่งปันได้ดีขึ้นครับ เรื่องของการหวงของนะครับก็ไม่ได้เป็นผลต่อพฤติกรรมก้าวร้าวโดยตรงเพียงแต่เด็กบางคนนั้นไม่สามารถที่จะปกป้องข้าวของของตัวเองได้ด้วยการต่อรองอย่างสันติอย่างเช่นการพูดจาเจรจาต่อรองนะครับซึ่งมักจะพบได้ในเด็กเล็กหรือว่าในเด็กโตที่ไม่สามารถจะใช้ทักษะต่างๆเหล่านี้ได้ดีก็อาจจะใช้ความก้าวร้าวในการที่จะปกป้องข้าวของของตัวเองครับง่ายที่สุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีครับแล้วก็ชี้ชวนให้เด็กๆดูตัวอย่างจากคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาดูจากในภาพยนตร์ดูจากโทรทัศน์เล่านิทานให้เด็กๆฟังหรือแม้แต่เด็กในวัยเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็พยายามที่จะฝึกให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่จะแบ่งปันโดยอาจจะเริ่มจากข้าวของที่ไกลตัวก่อนข้าวของที่มีปริมาณมากอยู่ไกลตัวเด็กๆก็จะแบ่งปันได้ง่ายแล้วค่อยขยับเข้ามาเป็นของที่ใกล้ตัวตามลำดับนะครับของที่ใกล้ตัวก็ดูจากของที่มีปริมาณมากก่อนถ้าหากว่าขาดไปเด็กก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรก็จะแบ่งปันได้ง่ายแล้วค่อยเข้ามาถึงของที่ใกล้ตัวนะครับเมื่อเด็กๆทำได้ก็ชื่นชมให้กำลังใจกัน ถ้าหากว่าเด็กๆนั้นรู้สึกว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างไม่เหมาะสม อย่างเช่นเป็นข้าวของของคนอื่นนะครับ ไปเอาของเขามาแล้วร้องไห้อาละวาดไม่ยอมคืน คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพยายามกำกับให้เด็กเอาไปคืน แล้วก็บอกเขาชื่นชมเขานะครับ บอกว่าเขาทำดีแล้วเขาทำถูกต้องแล้ว เด็กๆก็จะรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควร ซึ่งจะเป็นทักษะของพื้นฐาน ทักษะทางด้านสังคมให้กับเด็กๆตามมาครับ
การปลูกฝังให้ลูกเป็นเด็กที่รู้จักแบ่งปัน ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อนค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ การสอนให้ลูกเป็นคนรักความสะอาดค่ะ เพราะเด็กต้องใช้มือคู่น้อยจับสิ่งของต่างๆรอบตัวอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการให้ลูกล้างมือด้วยสบู่เหลวสูตรออร์แกนิก rosehip และคาโมไมล์ที่อ่อนโยนไม่ระคายเคืองผิว ก็จะช่วยให้เขามีสุขภาพที่ดี พร้อมเรียนรู้ในทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยพ่ออ้อมเด็กกูล
คุณผู้ชมคะการดูแลเด็กเล็กๆไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่เจ้าตัวน้อยเนี่ยอาจจะมีอาการป่วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยต้องดูแลถึง2เท่าเลยทีเดียวนะคะเหมือนกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะลูกน้อยของเธอมีอาการหอบหืดเล่นอะไรก็จะเหนื่อยง่ายเธอมีวิธีดูแลอย่างไรบ้างไปคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่เฟนดี้
ค่ะตอนนี้น้องอายุกี่ขวบนะคะ
น้องเดฟอายุ1 ขวบ 5 เดือนค่ะ
ค่ะแล้วคุณแม่ก็ได้พบอาการเบื้องต้นยังไงเหรอคะ
ค่ะก็คือว่า น้องจะมีอาการป่วยบ่อยมากเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเป็นหวัดเดี๋ยวหอบตลอดเลยค่ะคุณแม่ก็พาไปหาคุณหมอก็พบว่าน้องเป็นไข้หวัดใหญ่ค่ะ
ค่ะ อ๋อตอนนั้นไปพบไปหาคุณหมอนี่ตอนขวบครึ่งใช่ไหมคะ
ขวบใช่ค่ะขวบกว่า
เป็น อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอสันนิษฐานเบื้องต้นว่าเป็นยังไงคะ
คือตอนแรกเกิดนะคะน้องมีอาการภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะพออากาศเย็นจัดหรือว่าร้อนจัดน้องก็จะหายใจไม่ค่อยออกคุณแม่จะสังเกตจากการนอนของน้องนะคะน้องจะนอนดิ้นไปดิ้นมานะคะเหมือนืเขาหายใจไม่ออกนะคะค่ะแล้วคุณแม่ก็พาไปหาคุณหมอแล้วก็พ่นยา
อืม อ ม อืม ค่ะ
อาการน้องก็ดีขึ้นคุณแม่ก็เลยทราบว่าน้องเป็นหอบค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วคุณแม่เป็กนี่หลังจากนั้นคุณหมอต้อง ให้น้องพ่นยาต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อเนื่องค่ะใช่ค่ะจนกว่าน้องจะหาย
ค่ะ
ค่ะ
อืมทุกวันนี้ก็ต้องดูแลแบบนี้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องพ่นตลอดใช่ค่ะก็คือถ้าอาการน้องกำเริบเหมือนกับว่าเกิดขึ้นอีกอะค่ะก็ต้องไปพ่นยามาอีก
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาการก็จะดีขึ้นเหมือนเดิมใช่ค่ะ
จะดีขึ้น ก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเห็นคุณเป๊กบอกว่าจะต้องให้น้องออกกำลังกายด้วยอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่ายน้ำ
นอกจากนี้คุณแม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
คุณแม่จะเน้นเรื่องความสะอาดของห้องนอนของน้องเป็นพิเศษอากาศต้องโปร่งอากาศถ่ายเทที่นอนของน้องต้องสะอาดเสื้อผ้าที่น้องสวมใส่ค่ะต้องสะอาดรวมถึงผ้าอ้อมด้วยค่ะ
อืม
ต้องไม่ระคายเคืองผิวน้อง ถนอมผิวอันอ่อนโยน นุ่ม ซึมซับเร็วไม่อับชื้น สวมใส่สบาย และไม่แพ้ น้องจะได้นอนหลับได้สนิทไม่ตื่นขึ้นมางอแงค่ะ
อืมค่ะเพราะเรื่องการนอนนี่ก็สำคัญนะคะอย่าว่าแต่เด็กที่เป็นอาการหอบหืดหรือว่าป่วยเลยนะคะยังไงเราก็ต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดเครื่องนอนแล้วก็ห้องนอนของน้องแล้วก็ดูว่าไม่ให้อับชื้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมันก็จะมีพวกเชื้อโรคอะไรมากับอากาศบางอย่างรักษาก็ยากมากๆเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊กส์ก็มีพ็อกเก็ตบุ๊กมอบให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงต่อไปช่วงละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอเรื่องเมื่อคุณพ่อเข้าครัวจะสนุกสนานและก็วุ่นวายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ สนับสนุนโดย ทีโพเบบี้
ในตำราบอกว่าส่วนผสมสำหรับผู้ชายรักสุขภาพมันต้องประกอบไปด้วย แต่ในตู้เย็นเรามีอยู่แค่นี้เฮ้ย มันต้องใช้ได้เหมือนกันแหละนะ เริ่มจากมะเขือเทศแล้วกันนะครับคุณชาคริตครับ เอา สบายมาก อุ้ย เอ้าน่าทำไม กลับมาเร็วจังฮะไม่สนุกเหรอ
เฮ้ยไอ้สนุกมันก็สนุกอยู่หรอกค่ะ แต่ยายข้าวห่อสิเริ่มจะงอแงสงสัยอากาศร้อนนะคะก็เลยชวนคุณยายกลับบ้านดีกว่า
เนี่ยแม่ก็แวะซื้อขนมเจ้าประจำมาฝากด้วยเนี่ย แม่ไปเอาจานมาใส่นะจะได้ทานกัน
ขอบคุณมาก
แล้วพ่อทำอะไรทานคะเนี่ยโอ้ยหน้าตาดูน่าทานจังเลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่า เมนูสำหรับผู้ชายรักสุขภาพจ้ะแม่อร่อยนะ
ไหนมาลองชิมสิ
อ้าวชิมเลยเดี๋ยวจะติดใจ อร่อยไหมอ๋อบอกแล้ว
ใช้ได้นะคะเนี่ยดีเลยต่อไปปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวจะได้ไม่ต้องห่วง
เอ้า
ห่วงสิบัวต้องห่วงเลยแหละโอ้ยมาขอแม่เป็นลมแป๊บ
ทำไมล่ะคะแม่เป็นอะไร
เธอเข้ามาดูสิมาดูผลงานของพ่อครัวหัวฟูเธอสิ
ไปดูสิคะข้าวห่อโอ้โหอะไรคะเนี่ยขนาดนี้เลยเหรอ
แม่กับบัวครับเดี๋ยวผมจัดการให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแม่ฝากล้างขวดนมของยายข้าวห่อเลยด้วยแล้วกันนะคะ
จ้า
ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจี3 Advance ช่วงอุ่นไอรักวันนี้เรายังอยู่กับหนูน้อยวัยซนทั้ง 4 คน จะเป็นใครบ้างนั้นไปทำความรู้จักกันอีกรอบค่ะ
สำหรับภารกิจในวันนี้คือทำอาหารหนูทำได้ กติกาให้เด็กๆทำ dipping นมแพะ เพื่อทานคู่กับแครกเกอร์แบบ finger food และนมแพะเย็นเยลลี่
จะสนุกและน่ารักขนาดไหนไปชมกันค่ะ
รถค่ะ ทำไอติม คนให้มัง
เด็กวัยซนมักจะห่วงเล่นมากกว่าทานอาหาร คุณแม่หลายท่านมักจะกังวล กลัวว่าลูกจะได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ลองให้เขามีส่วนร่วมในมื้ออาหารดูนะคะ รับรองว่าช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้อย่างมากเลยล่ะค่ะ แม้จะเลอะเทอะไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือเป็นการฝึกฝนพัฒนาการด้านต่างๆ โดยเฉพาะสติปัญญาและทักษะชีวิตค่ะ การพัฒนาสติปัญญาหรือ IQ ให้กับเด็กๆนั้น อาหารก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ อาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็คงหนีไม่พ้นนมแม่ เพราะในนมแม่อุดมไปด้วยสารอาหารเสริมสร้างสมอง และภูมิต้านทานให้กับลูก และเมื่อถึงวัยที่ต้องเสริมอาหารตามวัย ก็ควรเลือกเมนูที่มีส่วนประกอบของไข่แดง ปลา ธัญพืช และเสริมด้วยนมที่มีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไค มีโปรตีน และไขมันที่ย่อยง่าย ช่วยให้ลูกน้อยสบายท้อง พร้อมเรียนรู้ในทุกวัน และยังมีแคลเซียมสูงที่จะช่วยสร้างกระดูกและฟันอีกด้วยนะคะ
นมแพะอร่อยจัง
ความฉลาดของเด็กๆนั้นมีอยู่2เรื่องด้วยกันนะครับนั่นคือเรื่องของฉลาดรู้และฉลาดทำฉลาดรู้นี่สอนกันไม่ยากนะครับเพียงแค่อธิบายให้ลูกฟังทำให้ดูเป็นตัวอย่างเล่านิทานชี้ชวนให้ดูคนอื่นทำก็สามารถจะเข้าใจได้แล้วส่วนในเรื่องของการฉลาดทำนั้นต้องฝึกให้เด็กๆทำได้ด้วยตัวเองครับผ่านการสังเกตการคิดวิเคราะห์การวางแผนและการแก้ปัญหาซึ่งในส่วนนี้นะครับสารอาหารต่างๆที่มีผลและก็บำรุงเรื่องของพัฒนาการของสมองนั้นนมแม่นี่ดีที่สุดเนื่องจากว่ามีสารอาหารที่มีความจำเป็นอย่างเช่นธาตุเหล็กนะครับ DHA ARA โอเมก้า369 และวิตามิน B ครับส่วนในรายที่ไม่สามารถที่จะให้นมแม่ได้นะครับปัจจุบันนี้ก็มีนมวัวและนมแพะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกกันนะครับโดยคุณพ่อคุณแม่สามารถจะพิจารณาถึงสารอาหารที่มีอยู่ในนมนะครับการย่อยและการดูดซึมรวมทั้งสารอาหารที่ส่งเสริมพัฒนาการทางสมองที่ใกล้เคียงกับนมแม่เพื่อให้เด็กๆนั้นได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ
ช่วง Modern Mom News พบกับความน่ารักของหนูน้อยที่ชนะการประกวดในโครงการ Joyful Time with ModernMom and Goon ที่ได้หนูน้อยมาอวดโฉมบนหน้าปกนิตยสาร ModernMom ติดตามความน่ารักของหนูน้อยได้ในนิตยสาร ModernMom ฉบับเดือนตุลาคมนี้ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว คุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือการเลี้ยงลูก ก็ส่งมาได้ที่ Facebook ModernMom TV ค่ะ หรือจะชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia.com หรือ search คำว่ารายการ ModernMom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Java Bay บางนากิ่งแก้ว Modern Resort Living โดยบริษัทอนันดา Development จำกัดมหาชนที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำแล้วพบกันใหม่กับรายการ ModernMom เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก พบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ